กินเลย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ คันนี้ทำ3 วันนะครับนี่เสร็จแล้ว คลิปที่ ผมลงไปที่รีวิวคัสซีนั่นแหละครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังทำสีอยู่นะครับ ก็
สีก็ใหม่ๆทำสีน้อง
<laughs> ดูครับตั้งเกียร์นะ อันนี้ก็จะต่างจากคันอื่นนะครับเขตนี้ก็ อันนี้เอาตรงกลางล็อกเลยนะครับ นี่ครับสวยครับ ชงได้เลยครับมาดูมอลเล่นะ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับคันนี้ใช้ บน4นะล่าง7นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เกียร์หน้าก็มิตซูนะครับเกียร์หน้ามิตซูนะครับ
ไม่ออก
ดูท่อเลย
เกียร์หลังไซโคน
<laughs> เกียร์หลัง85นะครับ โอ้เกียร์ใหญ่มากเลยครับเนี่ย นี่ครับคันนี้ก็จะ ทรงพอดีนะครับนี่3 เมตร 3 เมตร 10เนาะ3 เมตร 10ครับนี่ มาดูทรงนะครับ หล่อเลยครับนี่ นี่ก็บังฝุ่นท้ายนะครับบังฝุ่นท้าย ดูหน้าตาคนใส่บังฝุ่นเท่านะ นี่ <laughs> ครับบังฝุ่นท้ายนะ ท้องช้างครับท้องช้างหรือท้องอึ่งนี่ท้องช้างท้องอึ่งนี่
ห้องปก
<laughs> นี่ครับกำลังทาสีนะครับ
ห้องเหนียวห้องเหนียว ห้องเหนียว
<laughs> คนใส่ว่าบังฝุ่นทรงควายท้องเกนะครับเนี่ย ฝาข้างเท่าไหร่
60
ฝาข้าง60นะครับ สวยครับสวยพอดีเลย นะ ทำสูงๆนี่แหละครับสวยสวยดี ครับก็บรรทุกเรียบร้อยครับนี่ทำเสร็จก็จะออกไปขนมันเลยนะครับเนี่ย
ลองครับจะผ่านไม่ผ่าน
จะผ่านไม่ผ่านนะครับเนี่ย
จะเปลี่ยนยางหรือเปล่า
นี่ครับ ตรงที่นั่งในกว้างมากเลยครับแต่ผมนั่งผมว่าพอดีนะ
แต่พอลองแน่
พอดีเลยครับนี่โอ้
นี่ก็ดี
สุดจัดครับ ครับดูคนทาสีหน้าตานะหน้าตาคนทาสี
ตามมา
<laughs>
แล้วตามมาคนดี
ครับ สวยงามครับทำแป๊บเดียวนะครับช่วยกันทำก็แป๊บเดียวเอง
รถทรงมือ
คันนี้ก็จะทรงก็จะต่างจากคันอื่นนะครับบางโคลนนี่ผมว่าพอดีนะสวยพอดีเลยครับ แล้วก็เบียดเบียดข้างหน้าดันเข้ามามันก็พอดีนะเพราะว่ามันไม่เบียดหรอก
ใช่ครับกดไปพอเรื่องใหม่ครับ
เนาะ แต่คันนี้เกียร์ตั้งได้ดีครับตั้งได้สวยครับเกียร์คันนี้นี่ มืออาชีพตั้งนะ
เดี๋ยวต้องไปดูไอ้คันแดง ไอ้คันแดง
<laughs> นี่ครับเกียร์นะดูตั้งเกียร์นะ มันก็อยู่เขาตรงกลางล้อพอดีนะครับนี่ ประมาณนี้แหละครับ ก็สวยนะทรงนี้ผมว่าสวยเลย นี่ครับก็ทรงนี้นะครับ ก็ไม่รวมเครื่องนะก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะเนาะผมก็จะ แล้วแต่สเปคแล้วแต่อะไรจะเลือกนะครับเนาะ ความหนาความบางของเหล็กเลยครับแต่ก็ทรงนี้ครับคันนี้ก็ตกประมาณเกือบ60,000นะครับ55,000นะครับ เกือบ60,000นั่นแหละครับ ก็ไม่รวมเครื่องนะครับ ก็ได้ทรงประมาณนี้เลย
เรื่องก็ดีครับ
<laughs> หมดเยอะกับค่าเบียร์นะ <laughs>
มันละสองลัง
วันละ2 ลังนะครับนะค่าเบียร์นี่ งานเป็นงานโอทีทำตั้งแต่เช้ามืดนะครับแป๊บเดียวครับถ้าทำเนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ
ยกมาแล้วนี่มาทาง
เอาคัสซีใส่รถสไลด์มานะครับเนี่ย นี่ครับก็บอกราคาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
เอาเข้าชิงทองไหมครับ
จัดครับนี่ครับ มาดูคัสซีครับคัสซีนี้ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะ สวยครับคัสซีนี้สวยเลย
ทีมงานทอบัม
ถือว่าเลือกได้ดีนะครับคัสซีนี้นี่สวยครับ ยืดหลังก็ไม่มากเท่าไหร่นะพอดีสวย แต่ก็นี่ครับเจ้าของว่าเอาไว้ยกล้อนะครับนี่คันนี้นี่ แต่ที่นั่งผมชอบที่นั่งนะผมว่ามันพอดีผมนะ พอดีมันไม่อึดอัดอะครับ
น่าสงสารเนี่ย
<laughs> กว้าง1.75 เมตรนะ ถ้าใส่เพลาลอยไปผมว่ามันแน่นพอดีครับมันกระบะมันไม่ยื่นเกินเนาะถ้ายื่นเกินมันก็จะดูไม่สวยอีกเลยครับ นี่ครับกระบะเดี๋ยวดูด้านท้ายดีกว่า1.75 เมตรเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ1.75 เมตร ก็สเปคอะไรก็สั่งได้ครับ เป็นไม้เป็นเหล็กช่างชายทำให้ได้หมดเลย เอา ก็ราคาก็คุยกันอีกทีครับ ก็ ถ้าของพร้อมอะไรพร้อมแป๊บเดียวครับเสร็จเลย เนาะช่างเยอะครับช่างเยอะนี่ ดูครับโอ้วันนี้ช่างชัยไม่อยู่นะครับวันนี้ช่างชัยไม่อยู่ ผมก็พูดไปเรื่อยแล้วครับให้มันถึง10 นาทีนะ
ไปเที่ยว ไหนยังช่วยกันทาดิได้ดิจิต
เป็นนกอะไรพวกเนี้ยเรียบเลยตามมา จัด
ทาเป็นนกแบบ
ตัวไม่ต้องรอด
แล้วแซนตอนไหนนี่
รถช่างใหญ่มา
รอช่างชัยมานะครับจะ ทำพิธีเอารถออก
ช่างใหญ่ไปซื้อเหล้า
จากโชว์รูมนะ
เดี๋ยว
ครับอันนี้เรามาฟังเสียงกันนะ
เสียงโยกไหมครับ
ใส่ยี่ห้อ
อะไรเนี่ย
ไหลไหม อะไรหรอ
ทอเพลทอเพล
โอ้ เสียงแสบมากเลยครับ ลั่นนะครับนี่
รักน้ำมันหมด
เรามาดูสูตรท่อนะครับเราไม่บอกนะครับนี่ให้ดูเฉยๆครับ
สูตรมั่วสูตรมั่ว
สูตรมั่วนะ
ว่าจะออกไม่ได้ครับ
<laughs> มันหลบเยอะนะครับมันนี่ครับ ไม่บอกนะครับว่าใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะก็ดูเอานะครับ สูตรครับสูตร
ไอ้บอกแน่นี่
อันนี้ล้อแม็กอย่างสวยเลยครับนี่ล้อแม็กถ้าทำสีนี่โอ้จ้าบเลยนะนี่
มันสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเนาะ ที่ E37 ก็ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ช่างชัยนะครับ
เดี๋ยวมันดูตัวมันหักว่ะ
นะครับก็ส่งประมาณนี้แหละสวยนะ
เดี๋ยวไปเอามา
สวยเลย
ฮะเดี๋ยว
สะอาดได้ลง
นี่ครับ ยังไม่เห็นหน้าตาเห็นได้ยินแต่เสียงนะฮะ
อืม
ทำตาแล้วหรอ
<laughs>
ที่ว่า เดี๋ยวนี่ได้อะไรบ้าง ตัดสีมันเท่ๆหน่อยวะตัดสี ตัดคิ้วครบหนึ่ง
โคบิก
ตัดขอบตายไหม
ตัดขอบก็สวยเนาะ
เออต้อง ตัดสี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับอยากกลับบ้านแล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ